ดวงดีวาไรตี้
มาดูกันนะคะว่าวันเกิดที่กำลังจะพบจุดเปลี่ยนของชีวิต ที่จะทำพาเรื่องการเงินครั้งยิ่งใหญ่ในครึ่งปีหลังมาเฮงและดีและรวย ได้แก่วันอะไรบ้าง แก้วบอกเลยนะคะ มี 3 วันที่ดีและเฮงมาก ตั้งใจฟังให้ดี ซึ่งวันแรกก็คือวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศกเป็นไพ่ที่ร่ำรวยที่สุดในสำรับของแก้ว บอกเลยนะคะว่าครึ่งปีหลังนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีโชคลาภจากตัวเองชอบอะไรก็ลงทุนได้เลย จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับการลงทุนการเงินนะคะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงลงทุนในตลาดหลักทรัพย์และตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดทอง ก็ลองดูค่อนข้างเฮงเลยค่ะ ส่วนอีกวันนะคะที่มีเกณฑ์เฮงเกณฑ์ปั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมคุณในครึ่งปีหลังเนี่ยเขาจะผลักดันแบบโอเวอร์เลย การเงินจะเข้าแบบโป๊ะปังเลย นั่นก็คือวันพุธนะคะ ได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตา ฉะนั้นการทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ดวงจะมีทิศทางเปลี่ยนจากลุ่มๆดอนๆที่ผ่านมา จะมีความสบายตัวเพิ่มขึ้น จะเฮงจะรวยจะปังแน่นอนในครึ่งปีหลังนี้ แต่ของคุณเนี่ยอาจจะ เริ่มขึ้นช่วงประมาณสิงหานะคะ ขอให้เฮงค่ะ ส่วนคนที่ชอบเสี่ยงโชค แล้วจะมีจุดเปลี่ยนมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆ หลักแสนหลักล้านขึ้นไปนะคะ ถ้าใครที่เกิดในวันนี้แนะนำลองซื้อลอตเตอรี่ติดกันทุกงวดเลยนะ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมจนถึงปลายปีนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่พระแม่นางกวักนะคะ ไพ่โชคลาภจะกวักเงิน กวักทอง กวักความมั่งคั่ง ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ แต่ในกรณีที่คุณไม่ชอบเสี่ยงดวง ชอบทำมาค้าขาย อธิษฐานขอเทวดาประจำกายได้เลยนะคะ เพราะครึ่งปีหลังคุณจะเฮง คุณจะปัง คุณจะรวยมาก จากเทวดาที่คุ้มครองคุณค่ะ ถ้าคลิปนี้ดี คลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ